กลับมาซ่ากันต่อนะครับกับเกมกำแพงซ่าตอนนี้ทีมสีน้ำเงินนำอยู่นะครับสิบต่อศูนย์ทีมสีแดงยังไม่มีคะแนนแน่นอนกำแพงทีมต่อไปนี้ผมจะให้ทีมสีแดงเล่นก่อนถ้าผ่านไปได้เรามีโอกาสพลิกกลับมาเป็นแชมป์นะครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญทีมสีแดงที่ Play Area อ้าวมาลุ้นกันกับทีมสีแดงนะครับถ้าจะเป็นแชมป์ในวันนี้ต้องผ่านกำแพงนี้ไปให้ได้ก่อน พร้อมนะ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วกำแพงซ่า
กระโดดตรงๆไปเลยนะกระโดดตรงๆเลย มันเหมือนอะไรมันหักมันก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมงงว่าลูกสาวผมรอดรูเล็กๆกันได้ไงฮะ
ก็นั่นไง
ไม่ใช่รู้นี่
รูนี้ฮะรูกลางอ้าวจะรอดรูไหนนะฮะเดี๋ยวไปชมภาพช้ากันเลยครับ
เป็นกำแพงทีมที่ทีมสีแดงทำได้ดีมากๆครับแม้จะมีอาการตกใจแต่ทุกคนก็รวมแรงรวมใจพร้อมใจกระโดดพุ่งรอดไปได้อย่างพร้อมเพรียง ดูกันช้าๆชัดๆอีกทีนะครับ <laughs> แม้ว่าก้นของคุณพ่อหนึ่งจะติดกำแพงของเรานิดนึงครับแต่ก็ยังทะลุเอาตัวรอดไปได้มาสังเกตดูอาการรูปคุณแจซอนครับสะใจจริงๆ
โอ้โหใครจะเชื่อว่าผ่านไปแบบแหมนี่ไงที่ผมบอกคุณพ่อไว้แล้วถ้าเกิดอนุญาตให้ผมเรียกพ่อเนี่ยผมจะให้ทีมงานทำกำแพงง่ายๆผ่านไปให้ได้ทุกคนเลยใช่ไหมครับคุณพ่อ
เหรอ คืนนี้ว่างไหม
ว่างครับ
ไปที่บ้านผมหน่อย
ชวนไปทานข้าวแล้ว
ไม่ใจไปเรียกพ่อทั้งคืนเลย จะได้ง่ายๆไง
สรุปแล้วนะครับทีมสีแดง รอดรับไปสี่สิบคะแนน โอ้โห สีน้ำเงินกลายมาเป็นหน้าเขาเรียกว่างานงานงานเข้าเลยสำหรับทีมสีน้ำเงินนะครับต้องผ่านกำแพงนี้ไปให้ได้เพื่อที่จะเป็นแชมป์พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมเอามาเข้ามาเฮ้ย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 
อ้าว โอ้โหถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ play area
พ่ออย่าไปทำเลย
สีน้ำเงินพร้อมนะครับ ต้องผ่านต้องผ่านกำแพงนี้ไปให้ได้นะครับผ่านไปถึงจะเป็นแชมป์ถ้าพลาดท่า หมดโอกาสทันทีถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า เฮ้ย ยืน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 ไม่ใช่ ไม่ต้องไม่ต้อง เปิดเปิดกัน
แม่กำแพงทีมของสีน้ำเงินนี้ถ้ารอดไปได้แชมป์ก็อยู่ในมือครับแต่พอเห็นกำแพงครั้งแรกลักษณะแชมป์จะหลุดมือทันทีดูมันเก้ๆกังๆยังไงชอบคนครับคุณอนันต์อันวาของเราขออาสาอยู่ด้านบนสุดครับโดยที่มีคุณบุ๋มและคุณนายเป็นฐานอยู่ข้างล่างแต่แล้วครับพอกำแพงมาถึงมันก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับฐานไม่แน่นข้างบนก็เล็กแหว่งทำให้ชนกำแพงของเราหักหลุดมาอย่างนี้มาแห รอดมาได้แต่กำแพงหักขนาดนี้อ้าวคุณกิฟต์ช่วยตัดสินหน่อยว่าจะให้คะแนนสักเท่าไหร่
คือดูจากลีลาแล้วเนี่ยมันก็เหมือนจะผ่านไปได้นะครับ ถามก่อนมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้นี้พี่อนันต์ถีบเราด้วย ใครโดนถีบใครโดนถีบ
ยันเลย
เกิดอะไรขึ้นคุณอนันต์คุณไปถีบเขาทำไมครับ
ก็บักเปล่าเห็นเห็นรูปแล้วก็นึกว่าต้องแบบว่าปีนขึ้นหลังของเขาก็เลยอันนั้นพยายามแบบว่าเอาเขาไปไป
จะปีนขึ้น
คือตอนแรกเราพยายามมาเข่าปีนขึ้นแล้วก็บอกแล้วว่าให้ เข้ามาชิดๆเขาไม่ได้ยินเราก็เลยถีบ
เข้ามาชิดๆใช่
หมั่นไส้
เข้ามา
ไม่เข้าก็ไปไกลๆเลยไม่เข้าก็อะไรอย่างเงี้ย
เลยกระเด็นผ่านรูพร้อมกับโฟมอีกหนึ่งแผ่นอ้าวกำแพงเมื่อสักครู่นั้นมีคะแนนสี่สิบคะแนน หักออกมานิดนึงนี่นะครับผมให้ทีมสีน้ำเงิน ยี่สิบคะแนน พลาดท่าไปนิดเดียวเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทีมที่ได้เป็นแชมป์ในวันนี้ได้กับทีมสีแดง อ้าวรับมอบถ้วยเลยนะครับเชิญเลยนะครับรับไปเลยนะครับหนักนะครับคุณพ่อนอกจากได้ถ้วยรางวัลแล้วนะครับยังได้เงินรางวัลเพิ่มไปอีก หนึ่งหมื่น บาท เท่านั้นยังไม่พอเดี๋ยวในช่วงหน้านี้นะครับทีมสีแดงจะต้องไปลุ้นกับกำแพงโบนัสถ้าสมมุติว่าผ่านไปได้นี่นะครับรับเพิ่มจากเนเจอร์กิฟต์อีกหมื่นหนึ่ง
เป็นแสนหนึ่ง
อู้เป็นสองหมื่นสิครับ โอ้โหเป็นแสนหนึ่งเลย เดี๋ยวทีมสีแดงจะทำได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันกับเกมกำแพงซ่า